ตำรวจสัตหีบกวาดล้างแก๊งขอทานเขมรจูงเด็กเร่ร่อนขอทานงานวัด นำตัวสอบอาจเข้าข่ายค้ามนุษย์ เมื่อเวลา 22:30 น.พันตำรวจเอกปัญญาดำเล็กผู้กำกับสภ.สัตหีบได้รับแจ้งว่าภายในงานวัดสัตหีบหรือวัดหลวงพ่ออีอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมามีแก๊งขอทานทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงคนชราทั้งพิการและปกติจำนวนมากมานั่งขอทานภายในงานวัดเกรงว่าจะสร้างปัญหาให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวและอาจส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยเป็นอย่างมาก หลังรับแจ้งจึงได้สั่งการให้พันตำรวจโทสุวิจักร เรืองนวมดี รองผู้กำกับฝ่ายสืบสวนสถานีตำรวจภูธรสัตหีบพันตำรวจตรีอัครชัยวงศ์ขำโสมสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรสัตหีบพันตำรวจตรีชัยวัฒน์เนมีสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสัตหีบพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรสัตหีบลงพื้นที่ตรวจสอบตรวจค้นทั่วงานวัดจนสามารถควบคุมกลุ่มขอทานได้ทั้งหมด8รายเป็นเด็กต่างชาติ3รายและชายหญิงต่างชาติ2ราย ทั้งหมดสัญชาติกัมพูชาและคนไทยอีก3รายเบื้องต้นนำตัวส่งไปที่สถานีตำรวจภูธรสัตหีบเพื่อสอบสวนขยายผล โดยทางด้านพันตำรวจเอกปัญญาดำเล็กผู้กำกับสภ.สัตหีบได้กล่าวว่าพบว่ากลุ่มขอทานนี้มีอายุระหว่าง18ปีถึง60ปีที่นำเด็กอายุ2ปีถึง10ปีมาร่วมนั่งขอทานตามจุดต่างๆโดยกลุ่มดังกล่าวมีผู้ชายคนไทยมาคอยนั่งเฝ้าอยู่ที่บริเวณภายในงานวัดโดยทั้งหมดได้กางเต็นท์นอนและพักอยู่ในบริเวณของวัดจนกว่างานวัดจะหมดและจะย้ายไปที่อื่นเกรงว่าจะเป็นขบวนการค้ามนุษย์จึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบดังกล่าว สำหรับชาวกัมพูชาทั้งหมดนั้นไม่พบเอกสารเข้าเมืองโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะร่วมมือกับสหวิชาชีพหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรีเพื่อคัดแยกผู้เสียหายว่าเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือไม่พร้อมตรวจสอบหาความสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างตัวผู้ที่อ้างว่าเป็นพ่อแม่ มีความสัมพันธ์กันจริงหรือไม่หากไม่มีก็จะเข้าข่ายค้ามนุษย์ได้ ประเภทความผิดเกี่ยวกับการแสวงหาประโยชน์โดยการนำคนมาขอทานหรือการอื่นใดที่คล้ายคลึงกันอันเป็นการขูดรีดบุคคลซึ่งจะต้องมีการสอบสวนดำเนินคดีเพิ่มเติมต่อไป News24 ราชทิพย์ศรีรายงาน